อยากมีส่วนร่วมกับ shelf Ray-Ban นะคะ แต่ว่าลืมเอาขาตั้งกล้องมา มีลองโยกให้ดู โยกแบบชาวล็อกเลยนะ ไม่หลุดเลยค่ะ ถ้าใครที่มาร้าน GG Glasses นะคะ จะเห็นนนทนนท์เขามายืนต้อนรับอยู่ที่หน้าร้านนะคะ อุ๊ยพูดเหมือนแบบเหมือนพวกโฆษณาอยากไลฟ์สไตล์ไม่หยุดนิ่ง สวัสดีค่ะมิมี่นะคะจากร้าน GG Glasses ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ มี่จะมาพูดถึงแบรนด์แว่นตาอยู่ สาม แบรนด์ด้วยกันค่ะ แบรนด์แรกก็คือ Ray-Ban นะคะ แบรนด์ที่ สอง คือ Bolon ค่ะ และแบรนด์ที่ สาม นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ New Balance ค่ะ เผื่อใครที่กำลังลังเล สาม แบรนด์นี้นะคะ ว่าเราอ่ะเหมาะกับแบรนด์แว่นไหน แต่ละแบรนด์มีทรงแบบทรงจุดเด่นของเขาคือทรงไหนบ้าง หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นคลิปที่ทำให้แบบใครที่ดูจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรือว่าลังเลไปกว่าเดิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงก็ลองดูคลิปนี้กันได้ค่ะ โอ้หัวชน ในส่วนของวันที่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็พยายามหาจุดที่มันวางกล้องได้มา คืออยากมีส่วนร่วมกับ shelf Ray-Ban นะคะ แต่ว่าลืมเอาขาตั้งกล้องมา เลยพยายามหามุมที่แบบมันพอวางกล้องได้แล้วมีส่วนร่วมกับ shelf Ray-Ban ค่ะ เรามาพูดถึงแบรนด์แรกก็คือ Ray-Ban กันค่ะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของมี่นะคะ ในส่วนของ Ray-Ban มี่มองว่าเขาจะแบบเป็นทรงที่มันคลาสสิกตลอดกาล คือเป็นทรงที่มันเคยออกมาเมื่ออดีต และยังเขาเรียกว่าอะไรอะและยังเป็นเทรนด์มาถึงทุกวันนี้ ก็คือแบบเหมือนมีความคลาสสิกอะมีความตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็คือไม่มีทางเอานะคะ เพราะฉะนั้นแว่นของทรง Ray-Ban นะคะเขาก็จะไม่ใช่ทรงที่แบบมีความแฟชั่นมากขนาดนั้น มันจะเป็นทรงแนวคลาสสิก อย่างทรงเนี้ยถือว่าเป็นทรงที่แบบฮิตในตำนานตลอดกาลของ Ray-Ban นะคะ ก็คือทรงราวค่ะ แล้วก็จะมีทรง aviator นะคะ พอดีตอนนี้ที่ร้านหมดเดี๋ยวขึ้นรูปให้ แล้วก็จะมีอีกทรงหนึ่งค่ะ ที่นิยมตัดเป็นแว่นกันแดดกัน แล้วก็หรือว่าถ้าใครที่ชอบทรงประมาณนี้ค่ะ ก็มีเป็นแบบเหมือนให้ตัดแว่นสายตาด้วยนะคะ ก็คือทรงนี้คิดว่าหลายๆคนอ่ะคงน่าจะเห็นทรงประมาณนี้บ่อยนะคะสำหรับ Ray-Ban Ray-Ban มาเลยเหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบความหวือหวาความแฟชั่นที่มันต้องตามวิ่งตามเทรนด์ตลอดเวลานะคะ แต่มันเหมาะกับคนที่แบบ ชอบอะไรที่มัน basic ไม่ตกยุคใส่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ใส่ได้กับทุกยุคทุกสมัย แล้วเป็นแบรนด์ที่พูดชื่อนี้นะคะ ใครๆก็รู้จักค่ะ แล้วมันจะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ยังเป็นแพ็กเกจนี้อยู่ ที่มันจะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ Ray-Ban ก็คือคลาสสิกตลอดกาล นี่นะคะ shelf Ray-Ban ค่ะ ก็อันนี้แหละที่อยากได้ฉากนี้นะคะ แต่ว่าลืมเอาขาตั้งกล้องมา ทรงจะเป็นทรงแนวแบบเรียบๆนะคะ แบรนด์ที่สองนะคะ Bolon ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดกับ Bolon ตอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมี่จะไปหาที่ตั้งกล้องเพราะมือนี่มี่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ก็อันนี้คือเชียร์โบลองค่ะ
A few moments later.
หลังจากที่เดินหาทั่วห้องแล้วนะคะ ก็คิดว่ามุมเดิมกับ Ray-Ban นี่แหละ work แล้วเออมามากันที่แบรนด์ที่สองค่ะ Bolon นะคะ ที่มี่ใส่อยู่อันเนี้ยที่เลือกทรงเนี้ยเพราะตั้งใจด้วยนะ เพราะว่า Bolon อ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่มี่ว่ามีความแฟชั่นทันสมัย ก็คือตัวโบลองอะค่ะ มันมาจากประเทศฝรั่งเศสแล้ว design by อิตาลีคือเมืองแบบสุดยอดของความแฟชั่นเลย ทรงแว่นของเขาอ่ะมันเลยมีความแบบแฟชั่นทันสมัยเก๋ๆ ถ้า Ray-Ban เหมาะกับใครที่ชอบความคลาสสิก Bolon เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความคลาสสิกค่ะ ชอบความใหม่ ชอบความแบบเบื่อแว่นแนวเดิมๆ อยากลองแว่นแบบใหม่ๆนะคะ อย่างตัวที่มี่ใส่อยู่เป็นทรงผีเสื้อ แล้วก็จะเป็นทรงแบบทรงที่มีเยอะๆของ Bolon เลยคือแนว oversize ความ oversize ก็คือความสมัยใหม่แหละทุกคน มันมีความแบบใส่แล้วไม่ได้ทำให้รู้สึกเหมือนเราใส่แว่นแว่นสายตาแบบเดิมๆนะคะ แล้วก็อีกทรงหนึ่งนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือทรงนี้มันจะเป็นทรงที่แบบข้างล่างเป็นหยดน้ำข้างบนเล่น detail อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเหมือนกับว่าจุดเด่นของโบลอนเลย เรื่องของความเอาแว่นธรรมดาที่มาดีไซน์ให้มันแตกต่าง อย่างปี สองพันสิบเก้า เป็นใหม่ดาวิกา ปี สองพันยี่สิบ เป็นญาญ่า แล้วก็เพิ่งออกคอลเลกชันใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าใครที่ชอบแว่นแบรนด์นี้นะคะ มีก็ทำคลิปแว่นคอลเลกชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเรียบร้อยแล้วลองดูกันได้ค่ะ อย่างแบรนด์โบลองค่ะ เขาจะออกแว่นเอ่อทุกทรงมีสี pink gold นะคะ ถ้าใครที่ชอบแฟชั่นชอบเทรนด์ชอบอะไรใหม่ๆ แนะนำโบลอนเลย และแบรนด์สุดท้ายนะคะ เป็นแบรนด์ New Balance ค่ะ ถ้าใครที่มาร้าน จี จี Glasses นะคะ จะเห็นนนทนนท์เขามายืนต้อนรับอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ก็แสดงว่ามาถึงร้าน จี จี Glasses เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ New Balance นะคะ เป็นแบรนด์แว่นที่เขาเพิ่งผลิตแว่นมาได้ ไม่นานเท่าไหร่นะคะ เมื่อเทียบกับ สอง แบรนด์ที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าเป็นแบรนด์แว่นที่มี่มองว่าตอบโจทย์ความเป็นคนรุ่นใหม่ ตอบโจทย์ความแบบ three in one ก็คืออย่างรุ่นที่มี่ใส่อยู่อ่ะ มันเป็นรุ่นที่ชื่อว่า e-lock ความพิเศษของเขาก็คือมันสามารถที่จะขยับตัว เขาเรียกว่าเหมือนตัวขาที่มันล็อกกับหูทำให้เวลาเราก้มเราวิ่งเราเล่นกีฬาเราเต้นเราออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ แว่นมันจะไม่ลื่นไหล ก็คือเรียกว่ายังไงดีอะเหมือนดีไซน์เขาค่อนข้างตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบใหม่ๆนะคะ อย่างตัวเนี้ยมี่ลองแบบเออมี่ลองเหมือนกับว่าลองปรับตัวล็อกของเขานะคะ แล้วเดี๋ยวมี่ลองโยกให้ดู โยกแบบชาวล็อกเลยนะ ไม่หลุดเลยค่ะ สมมติว่าเราไปแบบเหมือนกับสมมติว่าอนาคตถ้าโควิดดีแล้ว เราไปคอนเสิร์ตเนี้ยเราแบบเราเต้นมันไม่หลุดค่ะ แล้วก็หรือว่าเราไปแบบออกกำลังกายไม่หลุดเราตีแบดอันนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันค่ะมี่มองว่าตัวเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ และตัววัสดุของเขาค่ะ คือขาอ่ะมันจะมีความแบบยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเลย ตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์ที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ อุ๊ยพูดเหมือนแบบเหมือนพวกโฆษณาเลยอะไลฟ์สไตล์ไม่หยุดนิ่ง นี่มองว่ามันก็เหมือนกับดูเหมือนแว่นทั่วไปนะคะ ที่คุณสมบัติพิเศษคือแบบก้มไม่หลุดออกกำลังกายได้ประมาณนั้น แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งค่ะที่โด่งดังของเขาก็คือรุ่น Nergize นะคะ รุ่น Nergize มันจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้เป็น e-lock แบบเมื่อกี้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับแบบเกาะหูเหมือนกันด้วยนวัตกรรมของเขาอะไรเงี้ย มันทำให้แบบเกาะหูได้แล้วก็น้ำหนักเบา และพิเศษตรงที่ใครที่เป็นเหมือนกับใครที่ชื่นชอบแบรนด์ New Balance อยู่แล้วนะคะ เวลาเราใส่แว่นปุ๊บ รู้เลยว่า New Balance ค่ะ น้ำหนักก็เบาด้วย นี่นะคะ shelf ของ New Balance ค่ะ นี่ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ สาม แบรนด์นี้หวังว่าจะทำให้ทุกๆคนอ่ะตัดสินใจเลือกแบรนด์ที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์เราได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่ลืมการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป <laughs> พูดถูกไหมเนี่ย แล้วก็อุ้ยลูกค้ามา นนท์ก็คือเห็น จี จี แล้วแหละ โพลารอย Ray-Ban และตามด้วยโบลอนค่ะ บางทีวันไหนลมแรงนนท์ก็คือสไลด์ลงไปถึงชั้นหนึ่งเลยค่ะ คือแบบปรื๊ดสไลด์ไปอยู่ข้างล่างเลย ลูกค้าคนไหนนะคะ มาแล้วเจอนนท์อยู่ข้างล่างก่อนที่ทีมงานจะเจอก็รบกวนนิดนึงค่ะ รบกวนเรียกทีมงานได้นะคะ เดี๋ยวจะพานนท์ขึ้นมาข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีขาตั้งกล้อง จี จี Glasses